กล้าท้าฝันไกลหัวใจอยู่อย่างเข้าใจกับความหมายชีวิตหนึ่งกับชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งอย่าท้อแท้อย่าเปลี่ยนใจอย่าหวั่นไหว กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน
ให้มันเป็นโรงละครที่ที่เอื้อประโยชน์ต่อต่อลูกหลานชาวลำปาง เหมือนนับหนึ่งใหม่เพียงแต่ว่า ตอนนี้เราจะประคับประคองเด็กๆยังไงให้ให้ใจยังอยู่กับเราความฝันที่เราประคับประคองเขาไว้ยังอยู่กับเราอยู่เสมอ
คนกล้าฝัน
แห่งวิหารทองแห่งวิหารทองคำกล้าแกร่งในวิชาก็ยังต้องควักเงินทองทำบุญ ผู้ยังรู้ดินฟ้าเป็นปรามาจารย์
เมื่อหิ่งห้อยหลายๆตัวมารวมกัน ย่อมเกิดเป็นแสงสว่างส่องหนทางที่มืดมิดได้ เช่นเดียวกับเอ็มและเด็กๆชาวลำปางที่ต่างที่มาแต่มีความฝันมารวมกันอยู่ในที่แห่งนี้ที่เรียกว่าโรงละคร เพื่อมาเติมเต็มความฝันซึ่งกันและกัน
เรามีความรู้สึกว่าคนลำปางมีศิลปะเป็นเมืองที่น่ารักเป็นเป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมอบอวลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอศิลปะอีกแขนงหนึ่งซึ่งมันเป็นศิลปะการแสดงเมื่อเราให้ให้ให้ความสำคัญกับของสิ่งใดสิ่งหนึ่งชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งคุณค่ามันจะบังเกิด
คนกล้าฝัน
แหวกขึ้น เราทำตัวเล็กที่สุด บีบลงมา หน้าเล็กด้วยหน้าเล็กหน้าให้มันเล็ก
มีหน้าเล็กด้วย
หน้าเล็กหน้าเล็กหน้าเล็ก อ่ะบีบตัวลงไป เล็กที่สุดเล็กที่สุดเล็กที่สุด จริงๆคาดหวังไหมคาดหวังคาดหวังแต่เราเราไม่คาดหวังต่อหน้าเขาเราพยายามให้เขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเราหายใจไปพร้อมๆกับเรารู้สึกถึงความเดือดร้อนรู้สึกถึงปัญหาร่วมกับเรารู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งของเขานี่คือบ้านของเขาเขามีความฝันปุ๊บเราทำลายฝันเขาไม่ได้อะถ้าเราทิ้งก็เท่ากับว่าเราทรยศทรยศตัวเองอะ
ภูต้นน้ำพันลาหรือเอ็ม
ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราว่าพวกเราจะทำการบ้านกับเพื่อนร้องด้วย
วัยยี่สิบแปด ปี
ทำให้มะปรางไม่กล้า
จบปริญญาโทจากคณะอักษรศาสตร์สาขาศิลปะการละครจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พยายามอย่าก้มหน้านะครับ
เมื่อคิดจะสร้าง
แล้วปีละ
เขาจึงเดินหน้าตามฝันเพื่อให้ลูกหลานชาวลำปางได้มีพื้นที่แสดงออกได้อย่างเต็มที่ในชื่อของกลุ่มละครณ
พอมาท่อนท่อนผู้หญิงปุ๊บ ลืม ขอร้อยยี่สิบเท่าเดิม
หนา แม้จะลำบากเพียงใดก็ตาม
บอกให้จำอะไรต้องจำนะ ต้องจำไว้ดีๆว่าความรู้สึกพวกนี้มันเอามาใช้ในในการในการขับร้องเยอะมาก
คิมหันตฤดูแดดร้อนลมแรงแดดเผา
เรากลับมาในพื้นที่ที่ทุกคนไม่รู้จักศิลปะการละครเราเริ่มเริ่มต้นจากการทำละครเรื่องแรกทีมงานแค่หกคนจากสิบรอบก็เป็นสิบสี่รอบมีรอบพิเศษที่ request เข้ามาจากโรงเรียนสอนพิเศษว่าขอมาดูเหมารอบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้ทำให้เฮ้ย มันเป็นไปได้ไหมคิดแค่เล่นๆนะบอกว่าโรงหนังโรงหนังในลำปางมันมีที่มันปิดไปเยอะเนาะโรงหนังใหญ่ๆอ่ะเรารื้อที่นั่งแถวหน้าออกทำแพลตฟอร์มทำอะไรขึ้นมาบอกให้มันมีพื้นที่สำหรับการเล่นละครในโรงหนังเก่าโรงหนังโรงหนังโบราณที่มันจะเป็นแบบสามร้อยกว่าที่นั่งอ่ะลืมคำนึงไปว่าแม่ไม่มีตังค์ <laughs> เขาถามว่าทำไมต้องอยู่ลำปางคำเดียวคือทำไมต้องอยู่ลำปาง อันนี้คือบ้านเราอ่ะ บ้านเราเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้กินข้าวกับพ่อแม่ ร้องให้ใคร ความสุขของเรามีหรือยังสร้างความสุขของเราขึ้นมาก่อน อยากจะยิ้มยิ้มเลยไม่ต้องอายไม่มีใครเห็นตัดความพะวงทุกอย่างออกครับมันยังมีอยู่มันยังมีน้ำเสียงบางบางเสียงอยู่เรารู้นะครับ รู้รู้ตัวเองรู้ตัวเองว่าความสุขมันเกิดขึ้นหรือยังอย่าเอาความทุกข์ส่งต่อครับ
ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก คนก ฝัน
คำว่าโรงละครของเขาตอนนี้คือพื้นที่เล็กๆบนชั้นสองของร้านซึ่งเป็นพื้นที่ในการซ้อมการแสดง แต่เขาก็ไม่ลืมหน้าที่ของลูกชาย
ว่างจากซ้อมละครปุ๊บก็ต้องลงไปช่วยเขาเขายุ่งปุ๊บเราก็ต้องช่วยทันทีอ่ะเพราะว่าอย่างน้อยบ้านที่เราอาศัยอยู่ที่ที่เราให้เด็กซ้อมเนี่ยก็เป็นเงินของพ่อของแม่ทั้งนั้นน่ะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเราไม่ได้รับการอุปถัมภ์จากเขา
ก็ทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพ่อแม่ จบแค่ป สี่มาพ่อก็จบแค่เทียบเท่าม หกอ่ะ ก็ทำเราเลี้ยงลูกมาถึงขนาดนี้แล้วไม่เคยกลัวอะไรทำแล้วประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยอย่างเงี้ยอันตรายล้มลุกคลุกคลานมั้งดีกว่ายังไม่มีคนรู้จักเขาก็ไม่เป็นไร แค่มีลูกศิษย์เขาเรียกเขาว่าครูก็พอแล้ว
แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการสอนการแสดงให้กับเด็กๆ เขายังต้องเตรียมงานการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นงานประจำจังหวัดอีกด้วย
ตอนนี้กำลังจะไปไปประชุมเรื่องงานประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงเนาะเด็กเหล่านี้ก็จะมีความสามารถต่างๆมันถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์มาด้วยกันผู้ใหญ่ก็ต้องเห็นความสำคัญของพวกเขาด้วยนะ เพราะว่างานกว่าจะสำเร็จได้มันไม่ใช่แค่เงินที่คุณสนับสนุนมาแต่ว่ามันมันต้องเป็นความสามารถของเด็กด้วยส่วนหนึ่งหรือความสามารถของทีมงานของเราด้วยส่วนหนึ่งเด็กบางทีเขาต้องการกำลังใจมากกว่าที่จะได้เงินด้วยซ้ำ กราบสวัสดีคุณหญิงพี่ครับ
ที่เรามีอยู่ที่ยี่สิบรางวัล
ก็คนมันสู้ไม่หยุด
นี่นี่ซิลวัน
อย่าฉุดฉันให้อยู่กับคำว่าแพ้
พอมันขึ้นขยัน
สู้สู้สู้
เราจะไปเซ็ตเซ็ต
สู้ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้าย
เปลี่ยนเลยบ้าง ก็ต้องมีค่าค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่าย
ไป ให้ถึงที่ฝัน
แล้วก็เป็นพาวัดใช่ปะ อันนี้วันนั้นเขาเขาไม่
แม้มันจะเจ็บมันจะปวดรวดร้าวถึงไหน
ต้องอาจารย์
ก็ถึงกัน
ใครเขา
ฉันจะเข้าไปหาเธอฝ่า
ร้อยอ่ะเอาไหม เป็นปรากฏการณ์
เลิกกับพวกที่บุญนะล่าสุดคือ
ไปพบ กับใจฉันนะ
แต่ก็อย่างว่าแหละสวยจริงต้องสวยให้สามคน
ว้าว คนกล้า ฝัน
แข่งเข้า งั้นเอาไว้ข้างหน้าครับเอาไว้ให้เขาถ่ายรูปด้านหน้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบอร์ดทับพอดีอันนี้ตรวจร่างกายปะ เอาไว้ข้างบน ฉันกันก่อนเร็วๆเดี๋ยวจะไม่มีเวลา ช่วงเวลาช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของความวุ่นวายพอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มลงตัว เนี่ยใส่ได้หมดเลย
กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดหยุดครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝั หนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ของคนกล้าฝัน
ก็เยอะๆเลยอ่ะ
ขอ
คนกล้า
ไปเดี๋ยวขอสตาฟไปรวมตัวกันห้องนู้น ถือว่า เร็วกว่าเวลาไปครึ่งชั่วโมงก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ <laughs> การประชุมช่วงบ่ายสามของคณะกรรมการซึ่งปล่อยเขาหลังจากนั้นจะเป็นการซักซ้อมทำความเข้าใจซึ่งพวกเราทั้งหมดจะต้องออกมาเสมือนหนึ่งเป็นผู้ผู้เข้าประกวดยืนเรียงแถวด้านข้างนี้ฝั่งนี้นะครับอ่ะรวมเข้ามาครับเอากอดคอไปเลย กอดคอไปเลย เฮ้ยตั้งใจเอาหูฟังออกก่อนนะ ตั้งใจนิดนึงนะงานนี้มันเป็นงาน ใหญ่ระดับจังหวัดอีกงานหนึ่งที่เราได้ที่เรามีโอกาสได้ทำฉะนั้นอย่าทำให้เสียชื่อหนึ่งสองสาม ณ หนา ไป อ๋อเดี๋ยวไม่เดี๋ยว เดี๋ยวครูขอแบ่งสตาฟเป็นสองเป็นสองทีมทีมหนึ่งอยู่กับครูตรงนู้น ที่เหลือครับเดี๋ยวช่วยพี่เขาขนของตรงนี้ อ่า นะครับพวกคุณได้ออกทีวีกันแน่นอน <laughs> ตอนนี้ ก็ให้เดินต่อกันเลยไหมหรือว่าหรือว่าจะเว้นจังหวะ
พี่ให้แค่สี่นาทีแค่นั้นนะ
โอ้ยจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยครูถือว่าเป็นบทเรียนของพวกเรานะครับแต่ถ้าภาพรวมวันนี้ที่ออกมาคือพอใจงานมันเหนื่อยงานมันอิดงานมันอยู่หลังเบื้องหลังตลอดอ่ะฉะนั้นอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งหงุดหงิดใส่กันนะครับมีอะไรก็ถ้าหงุดหงิดมันเอิดมันอาจจะแบบอารมณ์นะช่วงนั้นนึกได้ปุ๊บจงรีบขอโทษเพื่อนๆซะเข้าใจอ่ะต่างคนต่างคาดหวังว่าอยากจะให้งานมันออกมาดี
คนกล้าฝัน
ประคองไปสิประคองไป ทางงานแขกอะเวลาจริงๆเลยแล้วดูน้ำมันมาหมดวันวันที่เราทำงาน เอาเอาป้ายรถมาลง คันไหน
คันนี้พี่ให้มาจอดตรงนี้ละ
เอาหนูนั่งขั้นต่อเลยจ้ะ อ่ะเทพบุตรครับเทพบุตรสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงอย่าเพิ่งออก
วันนี้เขาได้รับโอกาสเป็นทีมจัดงาน แม้จะเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนและไม่ได้รับค่าตอบแทน เขาก็ยังยินดีเสมอ
เมื่อกี้ทุกคนเหมือนไม่หายใจกันพอไม่หายใจปุ๊บทุกคนหล่นหมดแล้วเหมือนมันหอบอ่ะไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเห็นไหมว่าคนเยอะคนเขาอยากดูก็ก็ยื้อเวลายื้ออารมณ์เข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ฉะนั้นฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันว่า จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะครับ <laughs> ครับมาดูตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้คือคือคือโปรเจกต์ของการ
เราจะจัดเป็นเรื่อง
สลุงตะกี้ไปไหนละสลุงสลุงผลรางวัลไปไหนละไปแล้วเหรอเอาไปแล้วใช่ไหม
อยากจะเห็นท่านผู้อำนวยการนะครับดูที่เขาจะได้เข้าสู่
ได้พี่ต้อมครับพี่ต้อมนี่
นะครับการประกวดเทพบุตร
ไม่งานเลยครับพี่ต้อม
เทพธิดาสลุงหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เจ้าตระกูลณลำปาง
มันมันเป็นสีฟ้าอยู่อ่ะมันต้องขึ้นสีขาว
มวยน้ำเงินนี้
สวัสดีครับ
สี่
ห้า
หกจะนับหนึ่งนะเจ้า
เป็นประจำนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
กรมธรรม์อุบัติเหตุและสุขภาพของ
และสุขภาพ
เอ เอนะเจ้า
ให้คุณให้
หลักประกันเท่าไหร่ครับน้องเด็กพี่พี่สื่อมวลชนสื่อมวลชนกลับลำปาง
พี่แจง
นครลำปางนะเจ้าขอบคุณ
เอากระเป๋าเอากระเป๋าให้พี่ตุ๊กตาหน่อยกระเป๋าสีดำ
เทพบุตร แล้วก็เทพธิดา
ปีนี้ในวันนี้
staff staff วิ่งเอาเนี่ยครับเอาของที่ระลึกไปให้กรรมการเท่าที่จำได้ก่อน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มาพี่รับคนเดียวเองเลยค่ะ
นะครับ
ไหนล่ะ เจ้าป้า
เดี๋ยวให้ staff วิ่งประกบนะครับวิ่งประกบกรรมการเลยครับผม เราทำงานแบบเป็นฝรั่งกันนะครับเราบอกว่ามีการเซอร์ไพรส์กันอยู่ตลอดเวลานะครับ
คนไหนคณะกรรมการหายไปไหนหมดนะ
ทุกคนก็หายใจเป็นก้อนเดียวกันทุกคนพยายามทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกันเราให้เครดิตให้กับทีมงานของ ณ หนาเลยเต็มที่ครับจากเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจทำงานเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างข้างหน้าเนี่ย ณ หนาจะจะไปในทิศทางไหนพอจบงานนี้เราก็ยังคาดหวังว่าสิ่งที่เราสอดแทรกสอดแทรกความเป็นศิลปะลงไปในชิ้นงานทุกชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นละครหรือแม้แต่งานอีเวนต์เนี่ยมันก็จะทำทำให้ คนในจังหวัดลำปางซึมซับค่อยๆซึมซับไปครับมันไม่มีทางกรุงโรมไม่สร้างไม่ไม่สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียวถ้ามันสามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนที่คนที่ไม่ถูกจริตแล้วมาให้ถูกจริตได้เนี่ยถือว่าสุดยอดแต่ว่า นั่นคือความฝันของนานาครับ
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
นานาสามรอบนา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 เฮ้
คนกล้าฝัน ชีวิตหนึ่งกับชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งกับความหวังหนึ่งไม่ท้อแท้ไม่เปลี่ยนใจกับชีวิตคนกล้าฝัน
ตอนนี้กำลังจะไปโกดังครับโกดังที่เราเคยใช้เป็นโรงละคร อ้าวทำไมไม่เข้าไปล่ะครับ
กุญแจ
อ่ะกวาดพื้นหน่อยกวาดพื้นหน่อย
การสร้างโรงละครไม่ใช่เรื่องง่าย อุปสรรคมีมาให้คิดและแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ตรงนั้นจะจะขายของด้วยครับขายของด้วยแล้วเราก็จะได้จะได้เอามีรายได้มาหมุนเรื่องของเราอยากจะทำอะไรนี่เนาะค่าน้ำค่าไฟมันก็จะได้ช่วยกันหน่อยนอกเหนือจากการสอนเพราะลำพังถ้าค่าสอนอย่างเดียวเราเราอาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้จะดีกว่า ครับได้ครับขอบคุณมากครับ เฮียเจ้าของเขาอยู่โกดังถัดไปเนี่ยแหละครับเขาก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันอะเราจะออกไปเขาก็รู้สึกใจหายเหมือนกันส่วนหนึ่ง <laughs> ก็ใจหายครับเวลามาที่นี่ทีไรเราก็เราเรายัง ยังเหมือน มันยังโตไม่เต็มที่อ่ะความฝันที่เราอยากจะมีโรงละครใหญ่ๆที่จุคนได้ประมาณหนึ่งร้อยคนมันมันมันล้มไปต่อหน้าต่อตา
วันนี้ ปัญหาใหญ่คือการต้องปิดโรงละครเพราะสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหว และยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แสดงละครเมื่อไหร่ แต่พวกเขายังคงตั้งใจซ้อมกันต่อยังมีความหวัง
ตอนที่เราตัดสินใจจะเช่าที่นี่ตอนนั้นเรามีงานงานมีงานมีเงินทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอเราไม่มีงานเราก็บอกว่าจริงๆเดี๋ยวเราจะมีงาน <laughs> เราบอกถึงอนาคตเขาก็บอกว่าไม่ไม่เอาอนาคตเอาปัจจุบันเนี่ยอยู่รอดไหมทางที่บ้านเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเค แม่ยกบ้านให้เป็นบ้านเก่าบ้านที่ผมเกิดถามว่าอีตอนที่ตัดสินใจว่าจะไปตรงนั้นจะต้องรื้อบ้านออกทั้งหลังเนี่ยใจหายเลยนะใจหายยิ่งกว่าตรงนี้อีกเพราะหลังนั้นคือบ้านที่เราเกิด หลังนี้คือบ้านที่ให้ชีวิตกับเด็กๆแทนที่ปกติเราเป็นเสาหลัก เด็กๆท้อเด็กๆก็ต้องมาหาเราแต่วันนี้เราท้อปุ๊บเด็กๆกลายเป็นเสาหลักสำหรับเราเด็กๆทำให้เราทำให้เราตัดสินใจที่จะทำหรือก้าวตามความฝันนี้ต่อไป จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรเราติดที่ใหม่ไง
อ๋อเออถูก
จะเลือกจะลาสักเท่า
การปิดโรงละครที่เคยอยู่คู่เคียง เป็นเพียงการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชะตา ยังมีความผันแปร นับมากมายข้างหน้า ให้เผชิญชะตา ต่อไป
ณ หนาอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ องค์กรที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่กลุ่มละครที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่บริษัทออร์แกไนซ์ที่ยิ่งใหญ่แต่ ณ หนาคือที่ที่หนึ่งที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับเด็กที่มีฝัน และฝันนั้น จากหิ่งห้อยตัวน้อยๆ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 มันกลายเป็นดวงไฟสปอตไลท์ขนาดใหญ่ ณ หนาจะต้องจะต้องจะต้องอยู่ได้ ณ หนาจะต้องประคองความฝันของเด็กๆทุกคนไว้ได้นั่นคือความฝันสูงสุด
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา แม้โรงละครณหนาจะต้องปิดตัวลง แต่การซ้อมละครยังคงดำเนินต่อไป เอ็มยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่สำหรับลูกหลานชาวลำปางได้แสดงออก และจะยืนหยัดเพื่อให้ศิลปะการแสดงเป็นที่ยอมรับของชาวเมืองลำปางต่อไป
ถ้าคนที่คิดอย่างเดียวแล้วไม่ลองทำมัน ไม่ลองกระโดดก้าวเข้าไปเหยียบมันก็จะไม่รู้ถึงความผิดหวังไม่รู้ถึงความสูญเสียไม่รู้ถึงความล้มเหลวแล้วก็จะเหลิงกับความสุขที่มีอยู่ถ้าคิดที่จะฝัน ถ้าคิดที่จะ ก้าวไปถึงจุดที่ที่คนอื่นเขาไม่เคยก้าวไป ก็จงก้าวซะอย่ามัวแต่คิด
จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
คนกล้าฝัน
ช่วงฝันแล้วทำเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติพงษ์เกษรแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ อายุ สิบสอง ปี กำลังจะเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ วันนี้มาซ้อมโบว์ลิ่งเพื่อจะเข้าแข่งขัน Thailand Open ครั้งที่ สามสิบแปด ครับ คาดหวังที่จะติดทีมชาติครับผม
ความฝันในใจโชคชะตาในความฝันอยู่ที่ตัวเราเอง
กระเป๋าด้วย ไม่ได้วอร์มนานเส้นมันยึด โอเค เป็นการซ้อมการโยนก่อนโยนจริงครับ สมมุติเราไม่ทำเวลาโยนจริงแล้วเลน มันลื่นไปหรือฝืดไป เราก็จะไม่รู้ คะแนนโยนมันต่ำกว่าทุกๆทีต่ำกว่าเอเวอเรสที่เคยโยนปกติอะครับ นี้แก้ไขได้ครับจุดนี้ครับช่วงที่ผมยัง เรียนอยู่อะครับโค้ชก็จะให้ลงไปวิ่งที่ชั้นสี่ครึ่งให้ไปวิ่งรอบลานจอดรถสักห้ารอบเป็นการฟิตร่างกายวิ่งโดยไม่หยุดเวลาอยู่บ้านก็อาจจะยกน้ำหนักยกดัมเบลอย่างเงี้ยครับเพิ่มกำลังแขน
เบสิกเบื้องต้นอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยผิดปกติอะไรละ ไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายอย่างเงี้ยคิดแต่ถามที่ไรก็นู่นจะเป็นทีมชาติทุกทีอ่ะไอสิ่งที่ฝากไปก็คืออย่า อย่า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 ซีเรียสกับเกม ลงแข่งขันครั้งแรกไม่เคยมีใครลงไปแล้วแล้วชนะเลิศเลยไม่มี
เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งได้รับรางวัลชิงแชมป์ประเทศไทยที่ห้าครับมันจะเหมือนเป็นการไต่เต้าขึ้นไปสู่สมาคม แล้วก็ดีใจเพราะตอนแรกผมเป็นแผลครับก่อนแข่งผมเป็นแผลพ่อกับแม่ก็บอกว่า อยากลงไหมอยากลงก็ทายาทนเจ็บทนแสบแต่ถ้าไม่อยากลงก็ไม่ต้องทายาก็ได้ที่ห้าก็ภูมิใจ
ชีวิต ชีวิตความฝัน ความหวังไม่ท้อแท้ไม่เปลี่ยนใจกับชี